ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของเช้าวัน เสาร์เนาะวันเสาร์ที่6 6บ่ค่ะ6เนาะ เพราะว่าลาวพัฒนาออกเมื่อคืนวันที่5นะคะ วันเสาร์ที่6เมษายน67เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะดีใจทั้งผู้ติดตามลาวพัฒนาเด้อค่ะเมื่อคืนนี้เขาทั้ง3ใบเลยนะคะ เขาทั้ง3เซียนเนาะค่ะเนาะ บนล่างถึงจะเป็นตัวกลับเฮา ลงทุนเฮาก็ต้องกลับไว้บนล่างอยู่แล้วนะคะพี่น้องค่ะ นะคะกลับไว้บนล่าง สำหรับคลิปนี้แอดจะเอาเลขเด่น บนล่าง บนล่างเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งหัวข้อนำเนาะค่ะ เลขเด่นบนล่าง ระยะสั้น พร้อมวิธีคิดวิธีทำเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่ มักคิดมักคำนวณเนาะค่ะ อยากเอาไปล่องเบิงว่ามันจะเดินให้ต่อบ่นะคะ มันเป็นสูตรระยะสั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สูตรก็อาจจะบ่ทอกันเพราะว่าอันนึงเฮ็ดก้อนอันนึงเฮ็ดวัยรุ่นจังซี่นะคะ อาจจะบ่ได้ชนกันนะคะพี่น้อง เอ้าอันนึงคือ5งวดอันนึงคือ6งวดอันนึงคือ4งวดจังซี่แหมค่ะพี่น้องเพราะว่า แอดแล้วแต่แอดจะแก้ได้ช่วงใดมันบ่ทันกันเนาะค่ะมันบ่ทันกันนะคะงวดที่แล้วมันมาตัวใดงวดนี้มันจะมาตัวใดนะคะ เป็นอันว่า เดี๋ยวแอดจะพาเขาไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำนำกันเนาะค่ะเอาก่อนจะเข้าไปเบิ่ง แนวทางเนาะค่ะเบิ่งคำเตือนของช่องก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ เอาไปสู่แนวทางเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดเขียนใส่เหล่มไว้ตัวค่ะพี่น้องค่ะเขียนใส่เหล่มไว้เพราะว่า กรณีเขียนใส่กระดาษแผ่นแล้วมัน เลอะมึกเดี๋ยวแอดจะออกไปแคปก่อนเนาะไปแคปประสันในแคปเนาะพี่น้อง ออกไปเคลือบไว้ก่อนเนาะค่ะเพราะว่า ใส่งานดูๆยกขึ้นยกลงบัดนี้มึกมันก็หาดนะคะว่าเป็นตะเบิง นะคะ ไปเบิงแนวทางของสูตรแรกก่อนมีวิธีคิดวิธีทำให้ทั้งสองสูตรนะคะ ทั้งสองสูตรว่ามันจะเดินต่อบ่ พี่น้อง จะเดินต่อไหมนะคะ ค่ะ ค่ะพี่น้อง งวดแรกนะคะแอดเฮ็ดได้4กับ6เนาะค่ะ4กับ6มาที่6 3บนเนาะค่ะ ตกลองพอดีนะคะตกลองพอดีตรงนี้ นะคะ ถูกเป็นงวดที่1เนาะค่ะแนวทางมีเขามีหลุดเด้อพี่น้อง มืองวดที่แล้วเขางวดสิมานี่ก็ใช่ว่าจะเขาอีกนะคะเพราะว่าเฮาเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาเป็นไปเป็นแนวทางนะคะ งวดถัดมาแอดเฮ็ดได้5กับ7เข้าที่395ไปบนรางเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้ว่าบนบ่ได้ว่าล่างสำหรับสูตรนี้นะคะ เข้าเป็นงวดที่2เนาะค่ะ ค่ะงวดถัดมาแอดเฮ็ดได้5กับ7เนาะค่ะเข้าที่79ล่างบัดเนี่ย ไปล่างได้พี่น้องบัดเนี่ย ถูกเป็นงวดที่3เนาะค่ะ เฮามีวิธีคิดวิธีทำให้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวหลังจบทั้ง2สูตรแล้วแอดจะเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะคะ มาประกบเทียบกันให้เบิ่งว่ามันแนวทางมันเดินจังใดเนาะค่ะ งวดถัดมาแอดเฮ็ดได้5กับ7พี่น้องเข้าที่78ล่าง มันสิเดินให้ต่อบ่นะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะคะ งวดที่แล้วได้0กับ2พี่น้องเข้าที่90ล่าง0ไปล่างนะคะ งวดนี้นะคะ เฮ็ดได้แล้วได้9กับ1ไปดูวิธีทำที่มาของ9กับ1เนาะค่ะ ที่มาของ9กับ1วิธีทำ ง่ายๆพี่น้องนะคะ ตั้ง3ตัวบนแล้วก็10หน่วยล่างเนาะค่ะ หลักร้อยบวกกัน1ครั้ง หลักหน่วยบนบวกกัน5ครั้งได้เท่าไหร่ บวกคงที่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ1บวกกัน5ครั้งได้5เนาะค่ะ4บวก5ได้9ตั้ง9ก้อนเนาะค่ะ บวกเพิ่มด้วยคงที่อีก2แต้มพี่น้อง9 10 11ที่มาของ9กับ1เนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวแอดจะเอาเป็นสูตร2มาลงให้เนาะค่ะ A เนาะค่ะ จบเอาไก่แหลกออกเขียนภาษาอังกฤษกะได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องอ่านก็บ่ออกดอกค่ะเนาะเอาตามยุคเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งสูตรที่2แอดจะเฮ็ดไว้เป็นสูตร AB เด้อค่ะ สูตรนี้สูตรแรกเป็นสูตร A สูตรที่2จะเป็นสูตร B นะคะมันจะจำง่ายเพราะว่าสูตรเราเยอะเวลาแอดจะเอาแอดจะหาบ่พอพี่น้องแอดจินละสิหลงเองเนาะค่ะ พี่น้องบ่หลงดอก ค่ะ ไปที่งวดแรกเนาะแอดเฮ็ดได้9มาที่95บนรางคือกันเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ถูกเป็นงวดที่1นะคะ ถัดมาแอดเฮ็ดได้7ตัวเดียวพี่น้องคะมีวิธีคิดวิธีทำให้คือกันนะคะ ไปที่7 9ล่างมาที่7เข้าอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง งวดถัดมาแอดเฮ็ดได้2ถ้าจะผิดก็ผิดตอนคัดออกมาได้เลี่ยงงวดบ่ถืออันละเคยมีนะคะ ถ้าจะผิดก็ผิดตอนคัดนี่แหละพี่น้องนะคะ ค่ะงวดถัดมาแอดเฮ็ดได้2นะคะ2ก็มาที่หลัก10บนที่26นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหลัก10ดีนี่เนาะ แต่ว่ามันไปได้บนรางเนาะ ค่ะมันกลับไปได้ทั้งหน้าสิไปได้สุแนวอยู่ดอกพี่น้องทั้ง10ทั้งหน่วยนั่นล่ะเอาแอดบ่ ค่ะเจาะจงว่าต้องเป็น10และหน่วยนะคะมาด้วยกันได้ทั้ง10และหน่วยพี่น้องค่ะเอาสูตร4นี่ได้4ไปที่หลักร้อย481เอาคือเก่าเพราะว่ามันเป็นอยู่ในนี่3ตัวบนนะคะ งวดนี้เฮ็ดแล้วได้เก่าแต่ไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำนะคะเดี๋ยวแอดจะเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะค่ะ ไปที่ นะคะวิธีทำเนาะค่ะ เลขตัวเดียวบวกคงที่ก็คือใช่เลยนะคะ ค่ะตั้ง6ตัวของรางวัลที่1นะคะพี่น้อง ค่ะบวกตั้ง หลัก มือหลักพันบวกกัน1ครั้ง หลักหน่วยบนบวกกัน3ครั้ง หลัก10ล่างบวกกัน1ครั้งและหลักหน่วยล่างบวกกัน1ครั้งเนาะค่ะบวกได้เท่าไหร่บวก4คงที่ เท่ากับเลยนะคะ ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ3บวก3เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5 5บวก0ก็เท่ากับ5 5บวก4คงที่เท่ากับ9เนาะค่ะ นะคะ เท่ากับ9นี่คือที่มาของ9เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เด้อค่ะ ที่นี่นะคะแอดจะเอามาเทียบชนกันให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ว่าแนวทางไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาได้บนล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาได้บนล่างนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะพี่น้อง มันล่มแอดอยู่ล่างนะคะแอดอยู่ล่าง ค่ะ งวดนี้ชนกันอยู่ที่เก่าเด้อค่ะพี่น้องนะคะเฮาไปนับเอาตรงที่งวด395นะคะเพราะว่าข้างเทิงนั่น สูตรนี้ว่าท่านได้เฮ็ดนะคะ จังสี่เลยนะคะพี่น้องเข้าใจอยู่เนาะนะคะสูตรเลื่อนขึ้นไป4กับ6นั่นสูตรนี้ยังบ่ทันได้เกิดนะคะ ค่ะพี่น้อง สูตร A สูตร B ได้9นะคะ ฟังทางนี้ได้5กับ7พี่น้องนะคะสูตร แอดต้องเลี่ยงจังสี่ดีกว่าเนาะมันจังบ่สับสนเนาะค่ะ A กับ B มันจังบ่งงแอดนี่ละงงอยู่ผู้เดียว นะคะ ใกล้เทศกาลงานบุญแล้วพี่น้องเนาะค่ะ เสียงเพลงเสียงล่ำก็จะหลายจักหน้อยสวยมากเนาะค่ะ เลขวิ่งตัวเดียวอันทั้งนี้นะคะทั้งนี้สองตัวมาได้บนล่างนะคะ งวดแรกนะคะแอดเฮ็ดได้สูตร A นี่เพิ่งเกิดรุ่นงวดหนึ่งนะคะ สูตร <coughs> เดี๋ยวว่าเห็นสูตร A ได้5กับ7สูตร B ได้9นะคะ มาน้ำกันทั้งเก่าทั้งหานะคะ5ก็มา9ก็มาเนาะค่ะที่3ตัวบนค่ะงวดถัดมาสูตรฝั่งนี้ได้5กับ7ฝั่งนี้ได้7ชนกันที่7มาที่7 9งวดถัดมาเนาะค่ะฝั่งนี้ได้5กับ7ฝั่งนี้ได้2ตัวเดียวนะคะ ได้2ตัวเดียวมาน้ำกันอีกคือเก่าแต่ว่าอยู่คนละมุมพี่น้องผู้หนึ่งบนผู้หนึ่งล่างเนาะค่ะ ผู้หนึ่ง6 2 6ผู้หนึ่ง7 8นะคะ สูตร A ได้0กับ2สูตร B ได้4นะคะ ส่วน 4นี่ไปหลักร้อยนะคะส่วน0นี่ไปข้างล่างคือ90งวดนี้ ชนกันอยู่ที่9จะมาให้เห็นบ่ค่ะพี่น้องนะคะ เบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะเพราะว่าแอดมีวิธีคิดวิธีทำให้อยู่ข้างหลังนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบคุณ FC พี่น้องเด้อนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องสามน้อยแอดลงแล้วเด้อเคลื่อนเบิ้งเอาพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ